ยังทันได้มาเนาะ
คนไม่ว่ามาเก่าติ้งรถเฮานอนเชียบปลูกเฮาขึ้นเฮาเป็นวินเป็นยังหัวเป็นวินแน่แบบกูติดไปวิทไปวิทวิทน้ำนี่นอวะมาติวิทน่ะไข่หัวกูติดน้ำไข่น้ำนี่แหละหัวก็เป็นไข่เลยหัว
อืม อืม เด้ อืม อืมเดี๋ยวนี้ใครเนี่ยนะบ่เป็นวิน
นี่ไข่แน่
อืมใครเนี่ยคันมันบ่เศร้าเลยจังซักเนาะ
เลย เลย
อืม เคยบ่ใส่ใส่สโลมนี่เคยบ่
ไว้ว่า เคยแล้ว
มาเด้อพี่ ระวังโต๊ะเด้งเด้อ <laughs> สบายดี
สวัสดีแม่บุญ
สบายดีเป็นจังได๋มื้อนี้ ยังบ่ทันได้ลงดำนาบ่
เลยลง
ทันได้ลง มาแต่ไสคือว่าบ่ทันได้ลง
ขึ้นมาแต่วัด
บ่ไปสังหันบ่
เลย
อืมอืมอืม อ่ะเดี๋ยวก็อนุญาตเด้อแม่จอนเด้อ
เลย
เดี๋ยวไปสังหันอีก
เลย
โอ้ไปทุกมื้อบ่หรือว่าเป็น
กลุ่มเป็นกลุ่มมันเด้
โอ้เป็นกลุ่มไผกลุ่มมัน
เลย
อืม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  โดยขึ้นมากินนี่ติกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
เลย กินแล้ว
อืม ได้หยังกิน
กับ ทอดปลาลงจาน
อืมจะทอดปลาลงปลาข่อยซื้อมาหั่นบ่
เลย
<laughs> แซ่บอยู่บ่ปลา
แซ่บอยู่
อืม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  อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเฮาสิเปลี่ยนทางมานั่งทางนี้เป็นหยังแม่จอน อ่าเพราะว่ามันมืดเนาะจะได้ว่าโอ้ข่อยคือหน้ามุมแท้มื้อนี้ว่ะเออจังซี่แหละ อ่ะมื้อนี้ก็มาหาเพิ่นคือเก่า มื้อนี้มีไผมาเล่นนำนะบ่มื้อนี้
เลย มันมีไฟ
ยังบ่มี
เลย
อืมฝนตกแฮงบ่คืนนี้
ก็ไปแห้งมันได้
อยู่ทางบ้านนะลมพร้อมได้เมื่อคืนนี่
เลย
ลมแฮงแฮงเฮือนข่อยจนหัว มาตีเขาสิหัวลงเบิดเลยเมื่อคืนนี่
เลยเขาก็เปียกเบิดแทนอ่ะ
บ่เปียกบ่มันมาทางนี้เด้เมื่อคืนนี่
เปียกทั้ง มันมาเอาคือ
อืมมื้อนี้ก็ดำอยู่ตินะ
ก็ดำวันก็เป็นวิน
เอาเป็นวิน
เลย คือมาแต่ไหน้าเลยตาลาย
<laughs> กินข้าวบ่ตรงเวลาบ่จัก
ว่าใครแม่เขาแม่ชื่อจานแม่ผู้เป้
โอ้ไปซื้อยามากินแล้วมื้อนี้เช้าแล้วบ่
จาแช่น้ำ เนี่ยใครแน่แล้ว
ไปนี่แล้ว อืมเป็นวิน
เลย
ตากแดดหลายบ่ แต่เป็นวิน อืม เราเป็นวินแล้วเมื่อวานนี่มันแดดก็ขึ้นแล้วเห็นเดียว
ก็เนยก็มัน แล้วเขาขึ้นแต่ดำนานั่นแล้วก็แล้วนะก็จะขึ้นเออ แม่โอ้เขาเป็นหยังแม่เก่าผู้เป็นวินว่ะ
อืม อืม
โหลดน้ำไผ่ก็บ่เห็นบาทนี่
เป็นตอนค่ำบ่คือเป็นตอนตอนตอนเว้น
ตอนเว้นนี่แหล้ว
มีคนมาอยู่บ่ช่วงเป็นลมมาเมื่อวานเป็นวินเมื่อวาน
ก็ มามาแต่เลี้ยงผู้เดียวแล้วเราไม่มือ
อ๋อเป็นจังได๋ทางสร้างเพิ่นได้มาเบิ่งบ่เมื่อวานนี้
ก็ ผลน้ำไม่มาว่าหากับผลนังหาสร้างอยู่
เอาวานนี่คือว่าถ้าสร้างมาว่าซั่นเพิ่นบ่ได้มาเลยบ่
ก็ผลยังไม่มาวะ
อืมเห็นทางบ่าเวียงเพิ่นเว้าเมื่อวานนี้เนาะ ว่าอันสิให้ทางสร้างมาเบิ่งเดี๋ยวสิคุยเรื่องราคงราคาหั่นแหละเพิ่นว่า ทางบ่าเวียงคุยกับเฮาเมื่อวานนี้
โดย
บ่ตกลงเพิ่นบ่มาติ
โดย
เพิ่นค่าดำนาบ่เนาะ อืม
ไก่ฟอนนั้นแล้วว่าก็แล้วกับลุงลุงตะแจนแล้วแล้วต้องมาทำปล่อยเพลง
พี่น้องเจ้าบ่
โดย
อืมคุยกันแล้ว ก็สิมาตั้งฮะ พ่อจะบ่คุย
โดย
อืม อืมพ่อเจ้าคุยติว่าสิให้เพิ่นมาเบิ่งแต่เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้มา
โดย วันนี้ผู้เวมาแล้วใครเขาแล้วข้าวันก็
อืม โอ้เมื่อวานนี้เพิ่นค้าวันก้า
โดย
มื้อนี้เพิ่นสิมาบ่มื้อนี้
ก็เฮานำฮู้
อืม ลมห่วยๆคืออัน ฝนสีแรงแท้จะว่าคืนนี้บ่ได้ตกบ่จักแม่จอนทางนี้ หน้าดินมันแห้งนี่ มีแต่ลมซื่อๆจักยันตกค่อยเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
โดยมันลมเปียกเปิด
อืม
บุกมุงค่ะ
อื
มุงกูขึ้นไปเทิงผู้บ่เข้าบ่เปียกบ่หบที่นอนก็เปียกเบิด
ม ติ เปียกไปเลย เอาลงมาตากแล้วบ่
โดย
มันเปียกแล้วมันแดดแล้วเอาลงมาตากด้วยจะได้มัน โม่ได้
โดย
อืมอืมอืม อ่าถ้าเกลือแล้วบ่ปลามันนี่
ก็อีพอแล้วก็แต่เช้าผู้
โอ้เราเกลือแล้วแต่เช้าบ่เป็นหยังเนาะเกลือมันใหญ่จะได้กิน <laughs> เมื่อนั้นไปกินหมูกระทะแซ่บบ่มื้อน่ะ
ก็แซ่บอยู่
<laughs> อืมมันไปกินหมูกระทะน้ำนางแดงมื้ออันเนาะอืม โลกาตานี่บ่มื้อนี้
ลูกตาหายในลำเธอถือลูกหายลงไป
โลกตาใหม่แล้วตานี่บ่ทันเบิดโลกตาใหม่แล้ว
โดย ตานี่ เป่าไว้ก่อนนี่มันข้าวเหนียวมันข้าวคนละแนว
โอ้ ตัวนั้นเข้ายังบัดนี้
มันจะไฟไหม
อืม อืมโลกตานั่นบัดนี้
นู่น
อ่าเด้อ
เออตัดมีหายลงไปเด้
ครึ่งแล้วบ่ดำนานี่
ตัวก็จะชุดในตัวนั้นนะซาพิหายนะ
อืม
มันมีน้ำ
หยุดก่อนบ่บัดนี้
ที่ก็ ที่จักมาละปัดบืนไปที่ดับให้นานาตัวสามหายเด้
อืม อืมดูดเอาคือเก่าอีก
ตัวนาสามหายตัวมีน้ำมันเด้ก็ชีจุดและป่านเนี่ยพังเบิ่ง
อื ม อืมอืมยังหลายเติบบ่น้ำนอง
ก็หลายเติบ
โอ้ยครึ่งแล้ว
มันครึ่งแล้ว
อืมอืม
เราก็สิไว้แล้วแล้วก็สิเอาไว้
ไหวแล้วยันบกยันบกปะปลาได้เนาะปล่อยปลาบักหลายคือว่าอัน
ปลา เลย
ยันมันบกปะปลา
<laughs>
<laughs> แล้วดำนานี่อยากได้เมื่อดำนาซอยเด้เนาะดำนาไว้ครับ
เลย จากเมื่อได้เนาะ
มาเอาสิเมื่อนำบ่
ก็เมื่อ
เมื่อ
นอนจากหาคืนจากมา
นอนหาคืนเลยเออ
เลย
<laughs> โอ้เราดำนาไว้เด้พี่น้องเอ้ย ไปไปจ้างอยู่พี่เพิ่นจ้างมื้อเท่าใด
ที่พี่ละจ้างมือละห้าสิบนี่แหละห้าสิบพันนี่แหละ
ดำนะ
เลย
ว้าเมื่อดำน้ำข่อยเดี๋ยวข่อยให้มื้อละแสน
เลย
<laughs> ว่าบ่แม่จอนสิมื้อละห้าสิบพัน
เอามือละห้าสิบได้พี่อะไร
แม่นซะบ่
เอาก็แม่นแหละ
ปีนี้น่ะไหน
เออปีนี่แหละ
โอ้บ่เป็นตาติโตนแต่มื้อละห้าสิบว่าซั่น
เขาไปเกี่ยวเขาไปดับน้ำแบบเทินนั่นแล้วจ้างมือละแสน
อื ม
จักแล้วผู้อื่น
โอ้ยข่อยมีรถข่อยสิมาเอาเมื่อดำนำเอาลูกแก้วพร้อม
เลย
ไป
นอนจากหาคืนนี่อย่ามา
เนาะ ให้ให้หน้าข่อยมีน้ำก่อนให้เจ้าแล้วก่อน
เลย
อืม เอาเมื่อฮอดอาหารกับพักกันย่างลงไป
เลย
มีรถไถเกมามีดอกรถไถมาเกเอา
มันไกลติ
เอาไกลแล้วเนาะจากพี่ไปพุทธทางเพกับบ้านข่อยไกลก็ไปนะ
ไกลก็ไป นอนหุ่นแล้วจะหาคืนแล้ว
คือเนาะหามือก็ได้หาแสนนะเนาะคันมือละแสนก็ได้
เลย เลย นอนหุ่นติ
โอ้เราเฮ็ดเวียกเก่งนะพี่น้องเลย เว้าแล้วเราก็สิให้ละมือหาสิบพันเนาะ
เลย
ฟังเบิ่งก่อนให้เจ้าแล้วก่อน แถวพี่เพิ่นก็จ้างอยู่บ่นั่นนี่หน้าไผซะตัวนี้
นะก็แม่เทินแล้วนี่เราที่จ้างนี่วันนี้
อืมอันนี้บ่จ้างเจ้ามือหาสิบ
เราจะคนนี้แหละ ก็
อืม อ่อนอยู่บ่นาหน้าเจ้าอ่อนบ่
ก็อ่อน นะเห็นอ่อนแล้ว
อืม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  จบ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 แล้วเนาะ
มันไว้แล้ว
ลาโลกาเก่งนะลาโลกา ไป
แล้วแต่มือนะคะลูกกะก็ก็ขับแมวให้เอาคืบมาเขาบ่คืนบ่กะกะไม่มัดแล้วกองไว้
อืมคือบ่โลกละมัดไปนำเลยโลกได้ละมัดไปเลยเลย
แล้วก็ เอาลูกเขาก็ ลูกกองไว้นิดหน่อยก็เตะไปน้ำมัดพ่อ
อื ม อืมอืมเฮาโลกพอมัดละมัดโลดกองไว้แล้วมันบัดจับมากลับมาโลกละเมื่อยแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> เนี่ยโลกกองไว้บักหลายแล้วว่ะอืม อืมผู้เพิ่นดำนาอยู่ผู้เฮาก็บ่ได้ย่างลงไปทางลุ่มบ่ อืม หลายคนบ่ดำตอนนี้
ก็หลายคนอยู่
น้องเจ้าก็มาดำบ่
มาทำเขาไปไปเหตุงานได้ก็จุดขาดำนาน
อื ม อืมบัดแล้วดำนาเพิ่นไปเฮ็ดบ่
แล้วนายผู้ประเหตุ
อืมอืมอืมได้หยังกิเตรียมให้เพิ่นกินข้าวเช้ามัน
เขาจัดที่ศีลเขาไม่จิตนะ
อืม
เขาเกิดมาแต่ว่าได้พุทธหุ่มเห็นพุทธหุ่นลาบอยู่ว่ะ
อืมเฮ็ดได้ได้กินปลาเมื่อวาน
เขาทอดได้ใครไม่ตากแห้งไว้
อืม อืมเฮ็ดตากแห้งไว้
เลย
อืมเฮ็ดตากแห้งซะแน่มันจังได้กินเนาะอืมอืมอืม อ่าพี่น้องเอ้ย
ตากแห้งไว้
ครอบครัวเรานี่ก็อบอุ่นดีนะ เนาะ อืม เลยมาหาเราทางเมจอนกับมันนี่เป่าเวียงท่านได้มาเนาะ
คนทำไมว่ามาเก่าที่นี่รถหอนอนเชียบปุกเขาเกินเขาเป็นวินเป็นยังหัวเป็นวินแน่แบบกูติดไปวินไปวินวินมันดีนอวะมาติวิทน่ะไข่หัวกูติดน้ำไข่น้ำนี่แหละวะก็เป็นไข่เลยหัว
อืม อืม เดะ อืม อืมเดี๋ยวนี้ใครเนี่ยนะบ่เป็นวิน
นี่ไข่แน่
อืมใช่เนี่ยแล้วอืมอืมอืม ใครเนี่ยมันเป็นวินแล้วเขาแข่งแดดหลายเนาะ
เลย ถ้าขึ้นแต่ไหหน้าวะโอ้มึงมึงมึงดูกูเป็นยังเว้ยวะเก่ากูไม่เป็นยังวะ
อืม แต่เก่าก็คือบ่ได้เป็นหยังว่าติ
เลย
อืมบัดมื้อนี้ก็คือเป็นว่าติอืม มันก็เป็นแล้วคนเฮาแต่ละมื้อมันก็บ่คือเก่าสุขภาพก็ได้
เลย
อืม โอ้เนาะมื้อใดเด้เพิ่นสิมาย่อเฮือนให้นี่ อืม ยังบ่ฮู้นำเราเนาะบ่เวียง
เงินแต่ว่าเวียงซักบ่จามแฮง
อืม
อืมอาจารย์เข้มมาจะ
ย้านบ่
อาจารย์
ว้า ว่าคือเป็นแนวนี้บัดนี้ กินนี่หัวซักกระเทียมกุนเนาะกินนี่ลม
เลย
<laughs> ลมแห้งเนาะหัวซักกระเทียมโทรศัพท์ก็ได้เนาะ เออไปซักยาที่ซักบ่ที่ซักให้ครับ
ก็
ย่านบ่เคยอยู่บ่
เออเคยชักอยู่วันนี้ท้องว่าชักอยู่จะกินยาเอา
กินเอาคันมันบ่เซาได้จังซักเนาะ
เลย เลย
อืม
ไว้
เคยบ่ใส่ใส่สโลมนี่เคยบ่
เคยแล้ว
อืม
เคยอยู่
อืม
เคยใส่นั่นแหละเหรอ
อืม
เดี๋ยวมึงจะใส่บ่วะโอ้ยดำนานแล้วก็ใส่เดียวโลดวะ
<laughs> ดำหน้าแล้วกันจังใส่ตีใส่เอาแห้งบ่
ใส่เอาแห้งมัน
อืมใส่เอาแห้งกันแล้วว่าตอนนี้บ่ฟ้าวแล้ววะ มื้อนี้ข่อยซื้อซีนหมูมาให้ย่อยตากแดดไว้เด้อ
เลย
แม่แม่ผู้เก่าหั่นแหละจำได้บ่
มีผู้เก่าวะ
จำได้บ่ ลองเว้าเบิ่งดู ชื่อเพิ่น
แต่คุณเจ้าบ่
แม่น แบบคือข่อยนี่แหละชื่อเพิ่นน่ะ
ทีวี
โดยหั่นอ่าเริ่มจำได้
<laughs> จำได้ละ
อืมแม่บุญทวีว่าซั่น เพิ่นน่ะเว้าบ่ชัดเจนก็บ่เป็นหยังพอแต่ให้เพิ่นจื้อ
โดย
อืมแต่เพิ่นเว้าบ่แจ้งดอกไผก็ฮู้เนาะเพราะว่าทางแม่จรนี่คือแม่เราเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยจนอายุสิบปีสิบเอ็ดปีจังปากเนาะ
โดย
อืม
โอ้แต่หาหน่อยค่ะก็ว่าเฮาบ่ไปปากเฮาบ่ได้ซ้ำใครแบบพาเทียน
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยปากบ่ได้คือแม่เราเว้าแหละที่ผ่านมาก็ อันนี้ก็คือเราเว้าเนาะแม่เราเราว่า เอาผัวนั่นกับผัวนี้ปะเราอ่ะ
เลย
บัดเอามาเอาพ่อน้องแดงกำลังสิมื่นตาได้บัดตายปะเราอ่ะ อืม ก็เลยบ่อยากให้เอาผัวบาดนี่เราว่าแม่ว่า
เลย
คันมีผู้มักเด้ซะ
นี่บ่เอาได้
อืม
ผมก็โสดนี่แหละ
เป็นโสดอยู่แบบนี้
เลย
คักแน่บ่
คักแน่แล้วแม่เอ้ย
เอ้ยเจ้าก็บ่ทันได้เฒ่าได้โองเทื่อมีคนมามัก อืม คันมีคนมามักบ่นี่จดทะเบียนสมรสคักแน่เด้อบัดนี้บ่ให้เอาโลด จดทะเบียนคักแน่บัด ยังไดจังได้มูลได้มั่งเพิ่นนำ <laughs> เอาไปรอดจดแล้วบัดนี้ไปเลี้ยงเขามาแล้วบ่ได้หยังมันเสียแฮงซื่อๆ
เลย
เออพี่น้องเอ้ยเว้าเหยาะแล้วเนาะจักไผสิไปก่อนไผแล้วเว้าพื้นมันคนเฮาถ้าสิมีลูกมีผัวก็ต้องมีรักมีแรง ต้องมีป้านมีเปิงเนาะคนหากเราว่าเราบ่เอาแล้วเราว่า
เลย
แม่เราก็บ่ให้เอาแล้วเราอีตนเราว่าอยู่กับลูกเนาะ
เลยอยู่กับลูกสองคน
ลูกใหญ่ละ เป็นเฮือนเพิ่นเฮ็ดให้นี่ก็ อยู่แล้วบัดนี้อยู่สองคนสามคนกับลูกบัดนี้
เลย
อืม เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นเนาะเฮาอันนี้ผู้ใหญ่เฮ็ดให้เฮาเฮาก็อยู่กับลูกเฮา
เลย เลย
อืม ฮ่าจ้ะ
ว่าเรื่องว่าลามึงเห็นขึ้นใหม่แลมึงหายเด้อหายอายฟังอีกเด้อเขาว่า
เรายังว่าบ่
เลย
สิให้เป็นอยู่บ่ซะ
หายไปนี่แล้ว
ให้เป็น <laughs> บ่แล้วมีแต่ลำเลยฟังเนาะไม่สิให้ดีใจก็ลำเลยเคยอยู่บ่เคยลำอยู่บ่
เรามาเป็นได้
เออเป็นแต่ให้พรเด้เป็นบ่
เป็นแต่เป็นแต่พ่อนี่แหละ
เออเป็นแต่พร
เลย
ลำนี่บ่เป็นเนาะ
เราบ่เป็น
ปกติเราก็บ่เป็นคนขี้ไห้เด้แม่น้องแดงเมื่อวานนี่เราอัดอั้นแบบนี้ผู้ใหญ่เพิ่นให้เราก็เลยแบบ ซึ้งซาบซึ้งเราว่ะแบบมันตำใจเราว่ะ <laughs> ปกติแล้วเราก็เป็นคนที่แบบร่าเริงไอ้ทางแม่จรนี่ เป็นคนร่าเริงเป็นคนแบบ เฮฮาบ่
เลย
บ่อิจฉาไผบ่ย้านไผลื่นเนาะ
เลย
จักอยู่บ่คำว่าอิจฉามันเป็นแนวใด
วันชานะเครียด
หืม แบบเจ้าคิดอยู่บ่แบบว่าโอ้ยยะเห็นผู้นี้ได้โอ้ ย้านลื่นเขาแบบนี้นะย้านเขาได้ลื่นสิเคยคิดอยู่บ่
ก็คือคิดอยู่เขาก็พันว่าว่าก็มาโอ้ยแม่เอ้ยว่าเฮาตั้งเงินนี่เราสิตั้งเมืองได้เด้คิดไปคิดมาโอ้ยในใจเฮา
อืม อืม
แม่ว่าได้นะช่องไผ่แล้วขี้แยกมันจะฮักเราไอ้แม่ว่า
โอ้แม่ว่านบ่
เลย
ตอนว่าสิตั้งให้โลดโอ้ตอนนั้นน่ะคิดว่าสิตั้งเฮือนบ่อนใดติ
เลย
เออบัดนี้แม่ว่าเออตั้งหมองนี้ได้สิให้เอาติ อื
เลย
ม
บัดนี้ชีวิตแต่ที่ตั้งอยู่ไหนพี่แบบแล้วก็ปล่อยแมว บัวมันไกลโพดไกลเข็มช้างว่ะเอาบนนี้เอาบนนี้ว่ะ
อืม อืมก็เลยอายุนี้เนาะ
เลย
แต่ อันบ่อนเทียงนี่ได้สาเป็นของไผบ่อนเทียง
เดี๋ยวก็ดอกปะอะไรแล้วก็ดำแล้ว
อ๋อ บ่เทียงนี่ก็กกม่วงกกยางห่านออกเนาะมาเลยเนาะให้มันเป็น
เลย
โอ้อันนี้เป็นเฮือนเอื้อยตัวนี้เฮือนเอื้อยแหละเอื้อยมาปลูกเพิ่นตั้งบ่เพิ่นเรากับเพื่อสิแล้ว
เลย
เฮือนเอื้อยก็ได้ใครอยู่เรามีผัวเนาะ
เลย
มีผัวเรา
เราก็เดินถ่าลูกผากเงินมาแล้วก็
อืมลูกไปทำงานบ่เรานี่
ลูกไปทำงานแล้วก็ผมมีชาลูก
อืม
เสร็จแล้วก็
อื
เชื่อเชื่อแล้วหาขายแล้วนี่ก็ชื่อใหม่โฮมไว้ลูกว่าผากเงินมาก็
ม อื มแต่ที่ว่าไม้อันเราไว้นี่นั่น เราซื้อมาโฮมไว้บ่
โดย
อืม ซื้อมาไว้ได้เทื่อเล็กเทื่อหน่อยเนาะ
อืม
คือเมจอนนี่ก็โอ้ตั้งขึ้นนี่ก็ ตึกอยู่แล้วนี่ สิบสองต้นก็ซ้ำนี่ได้ซ้ำเพื่อนเอื้อยเจ้าพี่ได้นี่
โดย
สิบสองต้นแล้วว่ะ ไปซะย่างไปเอาสิ้นหมูให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
เอียงว่าลาขึ้นเฮือนใหม่ละให้เด้อให้อ้ายพังเด้อว่ะ
อืม
เออคักแล้วว่ะ
เอ้ยอย่าให้เราให้อีกว่าซั่น จับกล้องก่อนมันสิให้เราให้แล้วขึ้นมาแต่วัดลงสังหัน ลงลงเอยจักมือลงทีหนึ่ง
ลงเพนกวิทแล้วป่ะในคุ้มเขามีเขาไปพุย
อืม โอ้กลางเว้นในลงเพนบัดนี้
เลย
นี่เดบอลเพิ่นสิปลุก บอลเพิ่นสิปลุกให้แล้วงัวไผสะผูนี่พูงัวเจ้าบ่
โดย
ดังไฟให้มันบ่
ต่างไฟ
อืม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  เอา ซื้อแต่สิ้นหมูนี่
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวขอบใจเด้อแม่ว่าสิ
ขอบใจเด้อแม่
แม่หยัง
<laughs> แม่คุณพี
โดยอาจำได้เด้อนี่ซื้อสิ้นหมูย่อยแห้งไว้เด้อ
โดย
เออย่อยแห้งไว้แม่เพิ่นให้ซื้อมาให้เจ้า
โดยขอบใจเด้อแม่คุณวีให้เจ้าดีแห้งร่ำให้รวยให้ปลอดภัย เอาดีให้เจ้าดีแห้งเด้อแม่เด้อเช้าชาไข่ผู้โชคให้มาสาธุ
โดยอ่ะย่างมาพี่เด้ อืมพี่เด้แล้วก็ประมาณนี้แหละแม่จอนก็ได้ อ่ะพี่โอ้ บอนนี่แหละว่าเพิ่นสิปลุกนะ
โดยบ่นี่แหละ
อืมใส่ใส่สว่าบอนตะกร้าบอนเพิ่นลงฮอดตะกร้าจ้ะว่า
เดี๋ยวหอยลำกาหุ่นแหละ
ของเครื่องผู้
โดย
เออเพิ่นแบ่งให้ฮอดเครื่องพุ่น
โดย
เพิ่นโอ้เพิ่นตั้งเพิ่นก็สิลามมานี่เลยบ่จ๊ะ
โดย
อืมสิตั้งบอนนี้ โอ้ผู้ดำนาอยู่ทางลมโห ว้าบอกว่าก็กองบักใหญ่งามจ้ะบ่ เนาะแม่จอนเนาะ
เลย
อ่าๆพี่ อืมนี่นะ โอ้กะแล้วเบิ่งเนี้ยไก่ลงลกให้แล้วได้ฮะ
อืม
ไก่ลงลกกะให้เลย อืม บ่ลกขาดหัวโกนบ่ไก่พานี่
บ่ได้
โอ้ อีกกะก็งามซ้ำตานี่ก็ได้เนาะ อ่าๆโอ้ เออบกแล้วบ่น้ำหั่น บกแล้วบ่น้ำนะ เออ ใหญ่แล้วบ่ปลา เออ
<laughs>
ได้แล้วว่ะเนาะ อาจังซั่นเดี๋ยวข่อยขอตัวกลับก่อนเด้อแม่จอนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาใหม่
โดย โดย
อ่าดีใจนำสบายด
สีบายดี
เด้อ โอ้นี่เด้บอนเพิ่นสิตั้งเนาะทางเฮือนเราก็ได้อ่าดีใจนำเล่าพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นเห็นเมื่อวานนี่ว่าทางว่าเวียง ทางสร้างสิมาเบิ่งว่าซั่นอ่าจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สบุญกสิขอตัวลาพาจากไปก่อน พบกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่ขอบคุณขอบคุณ ทางผู้รักผู้ใหญ่ ที่ไว้วางใจเนาะไปแล้วสำบายดี